ของเขามันไม่ใช่มีแค่เรานะครับ keyword เห็นไหม รายได้เสริมงานออนไลน์สอนทำธุรกิจบนโลกออนไลน์สอนวิธีสร้างเว็บฟรีออนไลน์เห็นไหมครับ มันไม่ใช่มีแค่เรา แล้วคนที่เก่งกว่าเรามีเยอะคือ พวกนี้เขาสามารถมีทีมงานที่คอยดูเลยว่าเมื่อเขาตกปุ๊บเขาให้ทีมงาน active ทันที ตกปุ๊บเขามีทีมงาน active ทันที นั้นเราจะต้องมาช่วยกันตรงนี้ผมว่า ผมย้ำอยู่ตลอดว่าทำไมผมถึงต้องการทีม ในอนาคต ฉะนั้นเราจะต้องมีอีกหนึ่งคนที่จะต้องมาคอยดูคอยอัพอัพข้อมูลตรงนี้ให้กับสถาบันหรือสินค้าของเรา ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างเรียนรู้กันทั้งทั้งหมดอยู่ ก็คือเรายังไม่มีสินค้าพูดตรงๆเลยว่า เรายังไม่มีตัวไหนเป็นหลักเป็นแก่นด้วยซ้ำถูกไหมครับ สำหรับท่านที่มีสินค้าของตัวเองอยู่แล้ว ท่านอาจจะมีชิ้นสองชิ้น ท่านสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีสินค้าเยอะเมื่อไหร่อ่ะ โอกาสที่ว่ามันจะลอยคือ ถามว่าได้ไหมได้ ท่านทำได้แล้วหว่านออกไปเนี่ย ท่านต้องรอเวลาสามเดือนหกเดือน ไม่ใช่ว่าไม่ทันไม่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทันใจนะครับ นั่นคือยอดท่านรอได้ไหม รอสามเดือนได้ไหม นี่ผมผมพูดถึงยอดขายนะ ผมพูดถึงยอดขายนะครับสามเดือนหกเดือนนะครับ แล้วถ้า keyword ท่านไม่ดี wording ไม่ดีภาพสินค้าไม่สวยอีกล่ะ ยิ่งยืดออกไป ดังนั้นเทคนิคต่อไปหลังจากเราเรียนรู้เรื่องการติดเว็บดังนั้นการติดเว็บตรงนี้ท่านต้องไปทำที่บ้านด้วยนะครับ มานั่งที่ทำงานที่เรียนก็ติดเรียนฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วไปที่บ้านก็ไปหัดทำเป็นการติดเว็บไปในตัว ทุกอย่างคือการฝึกฝน เราโพสต์เรื่อยๆ เราไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับเราพยายามที่จะฝึกตัวเองให้ active ขึ้นมาในตรงนี้นะครับ ตรงไหนไปแล้วมันติดถามได้โทรถามผมได้นะครับ แต่ว่าโทรถามต้องถามก่อนนะว่าผมอยู่หน้าเว็บไหม ถ้าผมไม่อยู่หน้าจอบอกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละเว็บแต่ละบล็อก ผมจำไม่หมดหรอกว่าหน้าแต่ละหน้ามันเป็นอะไร